คือคนที่เล่นบอลเก่ง เก่ง เก่ง เก่งนะ อ่ะ มันหลุดจากมือ เอาใหม่ เอาใหม่ครั้งหนึ่ง ติดอะไรนักหนาวะ โอเค เอาใหม่อีกครั้งหนึ่ง โอ้ย นี่คือคนที่เก่งกากมากเลยค่ะ ไม่ใช่เทพมาก และนี่คือคนที่เล่นเทพมาก โอ้ ถึงกับนั่งเล่นเลยครับผม ปั๊บ โอเค นี่คือคนที่เล่นกากโคตรโคตร
ฮัลโหล
แค่นี้ โอ้โห จริงๆ เทพจุดนะ และนี่คือคนที่ค่อนข้างที่จะกาก โอเค กาก อันนี้คือคนที่เล่นค่อนข้างโคตรค่อนข้างที่จะกากมากเลย โอเค ปากเกิดหลับไม่ทัน นี่คือคนที่เล่นเทพแพ้ มันต้องกัดอะไร ปาจุดแรง แล้วก็มันควรรับ และมึงจะเหนียว ได้เลย แค่นี้ คลิปนี้ก็จบไปที่เรียบร้อย